ทางเข้าสวน อุ้ยปลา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 ดิ้นปลาดิ้น โอ้ยลุงนี้พาเด็กน้อยมาเล่นนี่สักดีเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ยปลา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 อู้จับปลากันนะจับปลากันนะ โอ้ยปลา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 อุ้ย คุณหาน้ำท่วมอ่ะ โอ้ดูสระของคุณตาสิเนี่ย น้ำเต็มสระคุณตาเลยคือดูสระน้ำจะเต็มไหมโอ้ โอ้ยสระเราไม่มีน้ำ รอทางน้ำไหลอ่ะ สวัสดีต้นยางใหญ่ นะ ปาด น้ำนา ดินทรายแข็งโอ้ยปลาโอ้ยน่าพาเด็กน้อยมาเล่นเถอะเว้ย น้ำอยู่ข้างบนนะจ๊ะเดี๋ยวพาเด็กน้อยมาเล่นนะ <laughs> น้ำท่วมนาเขาด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้คลองเนี่ยยังลึกเนี่ยนึกถึงตอนที่มันไม่มีน้ำอ่ะ บาด ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมือง ชัยภูมิ ดูดูนะดู เนาะ หินสุด สวนเราอยู่นะ แต่ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ ได้ยินเสียงน้ำไหม ไป แม่เจ้าเว้ยอย่างหลาย เดี๋ยวกลับแหละ ไปดูทางออกก่อน มีใครเห็นปลาไหม คุณนะคุณนะคุณนะโอ้ยจับปลาน้อยกันนะ นะคุณนะคุณนะ คุณนะเต็มเลย <laughs> เฮ้ยคุณนะคุณนะคุณนะเต็มเลยนะเห็นไหม ปูมีปูด้วย โอ้ยเด็กน้อยไม่อยู่เว้ย นู่นนู่นปูวิ่งอ่ะ นู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว ปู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  ไปไหนไปไหนละไปไหนละ อู้ ปูนี่สินี่สิ หอยก็เดินทาง เห็นนะกระดึบกระดึบกระดึบไปหน่อย โอ้โอ้โอ้ดูงูดินงูดินงูดิน ตักปลากันนะตักปลากันนะ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อยเห็นปลาช่อนน้อยไหมเห็นปลาช่อนน้อยไหม นี่นี่ นี่ ไหนไหนไหน จำได้ไหมเอา เห็นป่ะ ไหนไปทางนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วสะดุคอยดูพ่อจะจับปลา โอ้ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน โอ้ลงสระไปแล้ว ไหนโผล่มาอีกไหมเอา ไม่มีแล้วมันตื่นคนไปหมดแล้วไปเดี๋ยวโดนเหยียบ อ่ะโดนเหยียบแล้วหนึ่งตัว เละเทะเลย รถผ่านมาตะกี้นี้ อ่าไปเอาสวิงกันนะ ได้หมกหนึ่งคุณเด่นเนี่ยตรงนี้อ่ะ <laughs> น้ำล้น น้ำล้นตลิ่ง วันหลังไปหาสวิงมาจับปลาดีกว่าพาเด็กน้อยมาจับปลาดีกว่า นะคุณนะปลาน้อยเต็มเลยคุณนะ เฮ้ย ไปละเดี๋ยววันหลังมาใหม่พาเด็กน้อยมาด้วย อย่าเพิ่งลดนะน้ำอ่ะ